เมื่อหมอล็อตบอกแบบนี้ มีไข้ก็ลงน้ำ ปวดแผลก็ลงน้ำ ยืนลำบากก็ลงน้ำ เจ้าหน้าที่เผลอหน่อยก็ลงน้ำ กลัวหมอฉีดยาก็ลงน้ำ ฝนตกหน่อยก็ลงน้ำ แผลดีขึ้นหน่อยก็ลงน้ำ ไม่ขึ้นมาเป็นวัน กลัวโดนฉีดยา แต่พอหมอไม่ให้อ้อยกินใต้น้ำ หิวสุดๆก็เดินขึ้นมาเอง แล้วก็จะโดนฉีดยา เขาแหละครับ มงคลศักดิ์หรือพลายโค้ก รักษามานานแสนนาน วันนี้ใช้คำว่าดีขึ้นได้แล้ว ชื่นชมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกคนครับ ใกล้จะได้กลับบ้านแล้วสำหรับพลายโค้ก อาการดีวันดีคืน เริ่มดื้อขึ้นมากพอสมควร เพราะอาการบาดเจ็บน้อยลง วันนี้โค้กยืนฟังพี่จั่นบ่นไปอีกวัน พี่จั่นบอกว่าใกล้ถึงวันจะต้องกลับป่า เดี๋ยวก็จากกันแล้ว พี่จั่นครับ ถ้าถึงวันนั้นคงใจหายน่าดูใช่ไหมครับ
ม่วงยัดยาค่ะ ยัดยาฆ่าเชื้อ ยากินยาฆ่าเชื้อที่ต้องกินทุกวัน ขยับขึ้นมาอีกลูก ขาขยับขึ้นมาอีกลูก แช่อยู่ตรงน้ำนี่แหละ กลัวมันไม่เปื่อยไง ขยับขึ้นมาอีกลูก ครับ เอาอะไรไป เอาลูกอ่ะ ขยับได้แล้วค่ะ ยกขาซ้ายลูกขาซ้าย หันมาหาพี่หันมาหาพี่ <laughs> เก่งมากเลย เก่งมากเลยลูก
ขอขอบคุณคลิปข่าวน่ารักจากกลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่านะครับทำหน้าที่พิทักษ์ได้อย่างยอดเยี่ยม ถ้าหากท่านใดสามารถบริจาคเพื่อสนับสนุนพี่ๆในกลุ่มติดต่อแอดมินกลุ่มได้นะครับ ยังมีอีกหลายเคสที่กำลังรอการช่วยเหลือครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลง แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ที่หมายเลข 1362 แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เก่งมากลูกเก่งมาก เอ้ยเดี๋ยวก็หายแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวเรากลับป่ากันเนาะนะลูกเนาะ เอาโค้กกลับป่ากับพี่ไหม โค้กกลับป่ากับพี่ไหมลูก เดี๋ยวเรากลับป่ากันเนาะ อีก2 วันก็หายแล้ว อีก2-3 วันก็หายแล้ว เดี๋ยวแผ่นเท้าด้านซ้ายเต็มก็กลับป่ากันนะลูกนะ นะ เดี๋ยวแผ่นเท้าด้านซ้ายเต็มก็กลับป่ากันนะ เก่งมากลูกเก่งมากเลย เก่งมาตลอดเลย ไม่มีใครทำได้แบบโค้กเลยนะ กินยาก็เก่ง ล้างแผลก็เก่ง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าหมอเจาะเลือดไปตรวจ ถ้าโค้กสุขภาพดีแข็งแรงแล้ว เราจะได้กลับป่ากัน ดีไหมลูก ดีไหม โอเคนะลูกเนาะ หมดเลยอ่ะ โอ้โห โค้กเก่งสุดยอดเลย โอ้โห กินยาเก่งจริงๆเลย อันนี้อะไรลูก ยาฆ่าเชื้อกับบำรุงตับใช่ไหม ฆ่าเชื้อกับบำรุงตับใช่ไหม โอ้โห เก่งสุดยอดแล้วลูก เก่งมากเลย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าหมอเจาะเลือดแล้วโค้กแข็งแรงดี เรากลับป่ากันนะลูกนะ ค่อยๆเดินไปเนาะ เดี๋ยวพี่พาโค้กกลับเนาะ ค่อยๆเดินไปกันดีไหม ดีไหมลูก แต่เดี๋ยวให้หมอเจาะเลือดไปตรวจก่อนนะ นะโค้กนะลูกนะ